กล่องกาแฟมาส่งแล้วค่ะ Unbox Coffee Subscription รอบกลางเดือนกรกฎาคม Sweet Like Sunday น่าจะได้รับกันแล้วนะ แกะ คุณได้รับ แทนเป็นกาแฟตัวนี้จากโรงคั่วมอดมอด Coffee นะคะสำหรับคนที่สับกล่องคั่วกลางไปจนถึงคั่วกลางค่อนไปทางเข้ม แล้วก็ชอบกาแฟที่ออกโทนหวานๆถั่วๆ แล้วก็ช็อกโกแลต nutty นะคะตัวนี้เป็นกาแฟบราซิลนะคะเซราโดที่ชื่อยาวมาก เอส ซี สิบเจ็ดทับสิบแปด เอ็น วาย ทู Fine Cup Brazil ตัวนี้เป็นเบอร์บอนนะคะ แล้วก็เป็น Natural Process Taste Note จะเป็นอัลมอนด์คาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ จริงๆตัวนี้คั่วเป็นคั่วกลางค่อนไปทางเข้มๆเลยนะคะ จะเหมาะกับเอสเปรสโซ่หรือว่าถ้าใครเป็นสาย drip ที่ชอบกาแฟค่อนข้างเข้มหน่อยเนี่ยก็สามารถ drip ได้เหมือนกัน บดให้หยาบขึ้นนะคะ จะเป็นตัวที่ acidity ต่ำนะคะ เน้นไปทางความหวานแล้วก็ body ชัดเจน ถ้าใครได้รับแล้วเป็นยังไงก็ feedback กลับมาได้นะคะ เพื่อการพัฒนาระบบ Coffee Subscription และการเลือกเมล็ดกาแฟของเรา รอบหน้าจะเป็นกาแฟตัวไหนจากโรงคั่วใดก็รอติดตามนะคะ